สวัสดีครับ ผมนายธีรพล พันธ์โกทา นักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ชั้น ปวช สาม วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาต่อวงจรลอจิกเกตพื้นฐานนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีดังนี้นะครับ นี่นะครับ วงจรลอจิกเกตนะครับ วงจรลอจิกเกตนะครับ จะมี ไอ ซี สามตัวนะครับ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งนะครับ เบอร์เจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ ตัวต่อมานะครับ เบอร์เจ็ดสี่ศูนย์สี่นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ เบอร์เจ็ดสี่สามสองนะครับ สาย jumper ครับสำหรับเชื่อมวงจรครับ ต่อไปจะเป็นการต่อวงจรนะครับ ตามแบบวงจรเลยนะครับ นี่นะครับ ขาหนึ่งของเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ คือ A นะครับ เราจะปล่อยขาลอยไว้ก่อนนะครับ ขาสองเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ ไปที่ขาสองเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์สี่นะครับ
เปิดเบิ่งดูบ่
ขาสองนะครับ มาขาสองนะครับ
มึงถ่ายดิต่อมึงถ่ายต่อเลย
ครับ
มึงมึงจอนมึง
ขาสามของเจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ ไปที่
มึงถ่ายต่อมึงมึงอยู่กับกูบอกกับมึงจอนมึง
ขาหนึ่งของเจ็ดสี่สามสองนะครับ
ถ่ายติดยัง
สามปุ๊บปุ๊บโอเคครับ ต่อไปขาที่สี่นะครับ ของเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ ไปที่ขาหนึ่งของเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์สี่นะครับ ขาที่ห้านะครับ ของเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์แปด เป็นสาย C นะครับ นะครับ ต่อไว้นะครับ C นะครับ เราต่อไว้นะครับ ลอย ขาที่หกครับ ของเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์แปดนะครับ ต่อไปที่ขาสองของเบอร์เจ็ดสี่สามสองนะครับ หกไปสองนะครับ ขาที่เจ็ดนะครับ ลงกาวนะครับ ของทุกตัวเลยนะครับ เจ็ดของ ไอ ซี ทุกตัวลงกาวนะครับ เจ็ดลงกาวนะครับ ขาที่เจ็ดลงกาว เราก็จะต่อไว้เลยนะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ดลงกาว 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 นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่ขา B นะครับ ตามวงจรนะครับ B นะครับ อยู่นี่นะครับ
แต่เมื่อกี้ยังถามมาก้อนตาย
คือขาหนึ่งของเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์สี่นะครับ คือขา B นะครับ ห้อยไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะใส่ไฟบวกนะครับ ไปที่ขา สี่ ของ ไอ ซี ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ
หายใจเขา
ขาสิบสี่ตรงนี้นะครับ
อีกาบีอ่ะอีกาบีเป็นคนยิงหัวเอเลนเนี่ยไหนเอเลนไกลแล้วใช่ไหมสัตว์
นี่นะครับ
ไม่ใช่นี่
ต่อไปนะครับ
บอกคือซะ บอกคือซะติดติดขอบตัว
เราจะต่อนะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ
เลย
เอฟ หนึ่ง อยู่ที่ขาสามของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ
กับโต
เอฟ หนึ่ง นะครับ
หล่อระยะมันหนักข้างแบบ
ขาที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ
เอเลนยังมาหอดด้วยหรอ
เอฟ หนึ่ง นะครับ เราจะไล่มาจากทางนี้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง นะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ขาสองของเบอร์ เจ็ดสี่สามสอง นะครับ อันนี้นะครับ ขาสอง นี่นะครับ เอฟ สาม นะครับ สาม นะครับ
เดี๋ยว
เอฟ สาม นะครับ จะต่อมาจากที่ขาสามนะครับ
โทษซีซะ
ของเบอร์
จะมีอย่างนี้เนาะ ตระกูล
เจ็ด เจ็ดสี่สามสอง นะครับ นี่นะครับ ขาสามนะครับ คือ F สาม นะครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองวงจรนะครับ เทียบกับตารางความจริงนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ A input A B และ C นะครับ ลงกาวนะครับ เป็นศูนย์ ลงกาวนะครับ In output ที่ได้นะครับ เป็นศูนย์นะครับ ไฟทุกดวงดับนะครับ
เออเรากินเหล้า
แถวที่สองนะครับ
แบบแซ่ตัว
A หนึ่ง B ศูนย์ C ศูนย์ นะครับ
แต่ก็มีอยู่แต่บ่กิน
A ขึ้นไฟบวกนะครับ B และ C ลงกาวนะครับ ผลที่ได้นะครับ output ที่ออกมา F หนึ่ง หนึ่ง นะครับ F สอง ศูนย์ F สาม หนึ่ง นะครับ คือ F หนึ่ง ติด F สอง ดับ F สาม ติดนะครับ ติดสองดวงนะครับ
กินเพราะเป็นวิธี
แถวที่สามนะครับ A ศูนย์ B หนึ่ง C ศูนย์ นะครับ input นะครับ
บ่ได้บ่ได้ออกมา
ก็คือ A ลงกาวนะครับ
มาสิเนาะ
A ลงกาว
บ่หวานบ่มันก็บ่หวาน
B ขึ้นไฟบวกนะครับ และ C ลงกาวนะครับ
กินตัวหาแต่แต่กูกินมาแล้วล่ะ
ตามตารางความจริงนะครับ เอาพุทที่ออกมาคือดับหมดทุกดวงนะครับ แถวที่สี่นะครับ Input นะครับ เอ หนึ่ง บี หนึ่งซี
คันเริ่มมีอาการก็เจ็บคอแล้วติ
ศูนย์นะครับ
แม่นคันเริ่ม หัวเริ่ม
เอ หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง นะครับ
สบาย
ซี ศูนย์ นะครับ เอ บี เข้าไฟบวก
เออบ่ต้องกินยาก
ส่วน C เข้ากาวนะครับ ตามตารางความเป็นจริงนะครับ
แม่นว่าค่อยบาย เออแม่นว่าค่อยบายเป็น
เอาพุทออกมาเป็นศูนย์หมดนะครับ ไฟทุกดวงต้องดับนะครับ
โอ้ จักปีแล้ว
แถวที่ห้านะครับ Input นะครับ
สองสิบเก้าแล้ว
เอศูนย์ บี ศูนย์ ซี หนึ่ง ครับ
อ๋อ
เอ ศูนย์ บี ศูนย์ ซี หนึ่ง นะครับ
เราก็ ปฏิบัติคือโอ้ย
ก็คือ
คือหมายถึงเขาเขาเขา
A กับ B ลงกาวนะครับ ส่วน C
แบบนี้อยากอยากอยาก
ขึ้นไฟบวกนะครับ
นะ
แถวที่ห้านะครับ นี่คือแถวที่ห้า เอาพุทที่ออกนะครับ คือศูนย์หมดนะครับ ไฟทุกดวงต้องดับนะครับ
ขาดที่อีกแล้ว บ่ได้เป็นตัวแล้ว
มาดูกันแถวที่หกนะครับ
กลับมาเรียน
Input นะครับ เอ หนึ่ง บี ศูนย์ ซี หนึ่ง นะครับ
เออ
ก็คือ สาย A นะครับ ขึ้นไฟบวก
แต่มึงยิงเขาตายเขาเกิดว่า
สาย B นะครับ ลงกาว และสาย C ขึ้นไฟบวกนะครับ ตามตารางนะครับ output ที่ออกมาก็คือ เอฟ หนึ่ง หนึ่ง เอฟ สอง ศูนย์ เอฟ สาม หนึ่ง นะครับ คือติดสองดวงนะครับ ต่อมาแถวที่เจ็ดนะครับ Input นะครับ เอ ศูนย์ บี หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ เอ ศูนย์ นะครับ เอ ศูนย์ บี หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ A ลงกาวครับ ส่วน B กับ C นะครับ ขึ้นไฟบวกนะครับ เอาพุทที่ได้นะครับ เอฟ หนึ่ง ศูนย์ เอฟ สอง หนึ่ง เอฟ สาม หนึ่ง นะครับ ไฟสองดวงนะครับ ติด และแถวสุดท้ายครับ แถวที่แปดนะครับ Input นะครับ เอ หนึ่ง บี หนึ่ง และ ซี หนึ่ง ครับ A B C ขึ้นไฟบวกหมดเลยนะครับ เอาพุทที่ออกมานะครับ เอฟ หนึ่ง คือศูนย์นะครับ เอฟ สอง หนึ่ง และ เอฟ สาม คือหนึ่งนะครับ คือติดสองดวงนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการ ต่อวงจรลอจิกเกตพื้นฐานนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนช่างกล้องนะครับนายชัตนัยจันทภานะครับ และที่สำคัญนะครับขาดไปไม่ได้เลยคืออาจารย์วิสาสปุญญานะครับครูที่ปรึกษาวิชานี้นะครับที่ให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับลอจิกเกตเบื้องต้นนะครับขอขอบคุณครับ
ตอนนั้นตอนตอน